ครับมื้อนี้วันพระบ่ได้ไปไส บ่ได้ออกไปไสก็เลย เก็บงานจ๊อกๆแจ๊กๆอยู่บ้านครับ เก็บงานกรอกกระแลเก็บสีเก็บระบบของรถ อ่าที่ไปเฮ็ดไปไถไปทดลองไถเรียบร้อยแล้ว อ่าที่มันตัวใดมันบ่เหมาะสมที่มันบ่ถนัดเราก็ มาคอย อ่าเก็บ ปรับใหม่แต่งใหม่ให้มันเข้าระบบให้มัน อ่า คล่องแคล่วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เช็ค เก็บสี อ่าเช็คปั๊ม ปั๊มครับผมอ่า ล็อกสายน้ำมัน ติดท่อเสียครับ กำลังเตรียมความพร้อม วางสายไฮดรอลิก อ่าคือ เดี๋ยวนี้ก็ เฮ็ดระบบเกียร์ ระบบเกียร์ครับคือให้เกียร์มัน อ่าอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมกว่าเก่า ก็คือว่าเวลาเราเข้าเกียร์สี่มัน มันสิถอยมาหา ท้าย มันมันถอยมาหลายมันมันก็ เป็นเป็นการปวดแขนนะครับเวลาเราดึง คือเกียร์สิเป็นจั่งซี้ครับ ระบบเกียร์ ระบบเกียร์สิอยู่ในอ่าอยู่ในโตที่บ่ได้ยื่นออกไปข้างนอกนะ ใส่ที่ง่าย ครับที่ดูแลง่ายพร้อม ดูแลรักษาง่ายก็ได้มาอ่าคือแก้ตัวนี้ ยับให้มันโน้มไปทางหน้าจักหน่อยแขนเกียร์ลงมาตรงนี้ เออ พวกนี้ นี่ภายในทางในก็จังซี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเรียกเฮ็ดเป็นบอกตำแหน่งว่าเป็นตัวล็อกเกียร์ในตัว ล็อกเกียร์ถอยเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ถ้าไปเฮ็ดแล้วบ่ได้ยับใหม่ได้บัด เฮ็ดแล้วได้ยับใหม่ก็เลยสิต่อมาอีก ต่อลงมาทางนี้ร่องหนึ่ง ร่องนี้ก็เลยได้บ่ได้ใส่ อาจจะตัดออก อันนี้ก็เป็นหม้องเก็บกุญแจ เอามาไปไทยเขาต้องมีกุญแจเพื่อ คือรถ ดัดแปลงเอานี่ห่างเดียวก็น็อตออกน็อตหลุดน็อตหวาน เออ ต้องมีกุญแจเตรียมพร้อม แล้วเบื้องทางหลังก็จังซี่แหละครับนี่คือขาเกียร์เขาขึ้นมาปั๊บขึ้นมา เขาก็มาหักหลบตรงนี้เขาก็ไปว่างศูนย์ข้างใน ว่างศูนย์ข้างในแล้วก็มีขาไก่ออกมา ขาไก่หรือขาง้อก็บ่จักครับ มันเป็นงอ จากที่มันขาย <laughs> ก็ ดัดแปลงจนจนมันเข้าเกียร์ได้ นี่คือระบบทางหลัง นี่ก็ระบบผ่านแล้วก็ไปจูนใส่เฮ็ดคันใดก็จูนใส่คันนั้นนะครับเพราะว่าโครงรถ แต่ละโครงมันสิบ่คือกัน อันนี้ก็เป็นกระบอกไฮดรอลิก บอกไฮดรอลิกทั้ง ข้างหลัง เดี๋ยวเห็นบ่บุ กับอยู่ในในละเออนี่ อันนี้เป็นบอก กับ ยก ยกยกผ่าน ผ่านข้างใน ก็มีอ่าประมาณนี้ครับก็บ่มีหยังมากมายเพราะว่าอ่านี่ก็ แฮนด์บาวแฮนด์บาวกับกับกล้องไม้ครับผม แต่ที่ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดหรือ จังใดก็ ก็ลอง ถามแนวทางได้ครับผม ส่วน เบอร์โทรก็ มีผู้ใดสิ ทางหน้าถ้าที่ทำงาน อันนี้ก็เป็น ซอยเลี้ยวครับซอยเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็นี่ก็เป็นคลัตช์ คลัตช์กับคันเร่ง คือเป็นออโต้นะไปบอกง่ายๆ เป็นระบบเกียร์ออโต้ครับ อืม อ่าก็จะมีสปริงรองรับ อันนี้ก็พับออกเพราะ บ่ทันไปห่อ เพื่อเพื่อที่ได้ห่อเอานะ อันนี้ก็คันเร่ง คันเร่ง คือเช็คความพร้อมก็คือเฮ็ดหาที่ให้ให้มาตรฐานที่สุด นะครับคือลูกค้าไปก็ ใช้งาน ได้บ่มีปัญหานะครับนี่คือลูกหมากร่อน จะมี แล้วอีกขั้นหนึ่งกับ อีกขั้นหนึ่งก็คือกันนะครับผม คือคือกันคือ แต่ว่าขั้นนี้มัน ลูกค้าเพิ่น ซื้อมาแต่โดนนั่นล่ะซื้อมาแต่ มัน เอามาแต่งระบบผ่านไถใหม่มัน ระบบเช็ดเป็นระบบกดครับ คือระบบ ครับ อันนี้ก็คือขั้นหนึ่ง เป็น อี ที เก้าจุดห้า ระบบต่างๆก็คือกันครับผมคือกันนี่ก็ทางทางน้ำมันให้เรียกก็เฮ็ดเอาครับ เอาเหล็กมาเชื่อมใส่กันครับ อยู่ประมาณนั้น อันนี้ระบบเกียร์ อันนี้ที่เกียร์ห่างเพราะว่ามันว่างสองหม่อง เฮาสิเฮ็ดสเปคเดียวกันบ่ได้ครับต้องต้องว่ารถโค้งหยัง เกียร์หยัง อืม เกียร์มาจังใดจังซี้ตัวใดห่างเราก็ต้องแต่งให้ได้ ตาม มาตรฐานของความห่างความถี่ของรถครับความกว้างความแคบ คือกัน อืมครับก็ประมาณนี้ นะระบบทุกสิ่งทุกอย่างก็คล้ายกัน ไข่แต่แห่งบ่คือ คล้ายกันแห่งบ่คือ ยิกยิกจอกจอกคอรอแค่แลง่างานเกีย อืม อันนี้ก็ใส่ระบบนี่ครับ ขา ถ้าเหยียบลงไปเนี่ยก็คือ สามารถแล่นไปแล้วเฮาเข้าเกียร์โดยบ่หยุดรถได้ครับเนี่ยระบบ ว่าแต่อย่าเหยียบจำ ครับ เอาพร้อมไป พร้อมแล้วเอิ้นเด้อ นี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับแนวทำเองเฮาก็ทำใส่เฮ็ดใส่ อ่าผู้ใดที่ อยากเฮ็ดลองเบิ่งก็เฮ็ดได้ครับก็ลองเบิ่งลองคิดค้นสูตรหรือ อ่าจะถามข้อมูลมาครับ ศูนย์แปดหก สองเจ็ดหนึ่งสองหกหกมาได้ ก็ได้ให้แนวทาง ก็ได้แนะนำว่าเออเฮ็ดจังจังไดส่วนมันจังใดจังใดก็ ก็โทรมาถามได้
บอกว่าไปปาดแบบม่วง
มันเฮาเฮ็ดแล้วมันก็จั่งซี้ล่ะครับ นี่หามีหลังคา
แล้ว บอกว่ามันหมดแล้วมัน เงาก่อน เงาก่อนใช่ไหม
ให้เบิ่งภาพรวมประมาณนี้ครับ ประมาณ อืม สีใหม่ๆทำดอก อันโดนไปเกียกละ ครับ อืม เอามันละ สำเร็จก่อน อืมแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะได้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ